แสงสีทองมันส่องไป ผ่านภูผาและทะเล ควันลอยมากับแสงไฟ ใจมันโบยบินอีกครา ฟ้าคงดำแต่ดูใส ราตรีนี้คือเพื่อนฉัน นั่งริมทางมองไป สุขใจในทุกทุกวัน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวชมหาดเล็กๆที่อยู่ในอ่าวเปอร์เซียนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของเมืองซามิยาของประเทศคูเวตนั่นเองครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Marina beach นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น beach เล็กๆที่ถูกสร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์นั่นเองครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นเป็นชายหาดเล็กๆให้นักท่องเที่ยวและชาวคูเวตมานั่งเที่ยวชมบรรยากาศที่นี่นะครับ ได้ตั้งแต่ เช้าไปจนถึงเย็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับทุกคน สำหรับสถานที่แห่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง สวยงามขนาดไหน มีน้ำทะเลที่ใสและสวยมากขนาดไหนนะครับ รวมไปถึงมีชายหาดที่ กว้างใหญ่ขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมใน อี พี นี้ สิงโตพาไปจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมชายหาดแห่งนี้ Marina beach นั่นเองครับ รวมไปถึงมีท่าเทียบเรือที่ใหญ่พอสมควรครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถแวะมาได้ที่ Marina beach ครับ แล้วสิงโตจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมที่แห่งนี้ว่าจะสวยงดงามขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้สิงโตพาไปนะครับ พาทุกคนมาถึง Marina beach เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Marina beach นะครับ ก็จะอยู่ในเมืองซามิยานะครับ ซึ่งเมืองแห่งนี้นะครับ ก็อยู่ริมชายหาด Marina beach นั่นเองนะครับ แล้วก็ Marina beach นะครับ ก็จะอยู่ในอ่าวเปอร์เซียนั่นเองครับ ซึ่งอ่าวเปอร์เซียเนี่ยก็จะเป็นอ่าว หนึ่งที่ เข้ามาอยู่ในโซนของอาหรับด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศคูเวต ประเทศซาอุดิอาระเบีย ประเทศกาตาร์ ประเทศ อ่า อ่า หลายๆประเทศที่อยู่ในโซนอาหรับด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าเทียบเรือของ Marina beach นั่นเองนะครับ ก็จะมีพวก เรือ ต่างๆหลากหลายเข้ามาเทียบท่าที่นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตึก สูงๆนะครับ ก็จะเป็นตึกที่อยู่ในเมืองซามิยาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี ร้านค้าร้านอาหาร รวมไปถึงสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังมารีน่ามอลล์ได้ด้วยนะครับ และที่ประเทศคูเวตนะครับ ก็ยังมีสัตว์ ที่ไม่แตกต่างจากประเทศไทยนั่นก็คือนกพิราบนั่นเองครับทุกคน วันนี้สิงโตพามาในช่วงของ หน้าร้อนครับ จะทำให้ อากาศที่นี่ดูแล้วสวยแล้วก็สดใสมาก แต่ว่าก็จะร้อนมากพอสมควรครับ แต่น้ำทะเลในช่วงของหน้าร้อนของประเทศคูเวตจะใสแล้วก็สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เดินไปเยี่ยมชมชายหาดของมารีน่านะครับ ว่าด้านนู้นจะเป็นยังไงบ้างครับ มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำด้วยครับทุกคน แล้วเขาก็จะจัดโซนให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำด้วยนะครับ ที่ Marina beach แห่งนี้ครับ และที่สำคัญนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ยังเป็นสถานที่ที่ ใช้สำหรับจัดกิจกรรมหลายๆอย่างเลยนะครับ ซึ่งจะมีบริษัทใหญ่ๆเนี่ยให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรม ต่างๆที่นี่นะครับ มีนักท่องเที่ยวว่ายน้ำด้วยครับทุกคน ก็จะเป็นชายหาดเหมือนประเทศไทยเรานี่แหละครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยหนาแน่นเท่าประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็ทะเลทรายหาดทรายที่นี่นะครับ ก็เหมือนกับหาดทรายที่ถูกสร้างขึ้นแบบจำลองนะครับ แต่ก็มีนักท่องเที่ยว ให้ความสนใจมากพอสมควรครับ ถ้ามองเข้าไปด้านตัวเมืองของซัมมิยานะครับ ก็จะเห็นตึกสูงๆหลายๆตึกเลยครับ ซึ่งซัมมิยานะครับ ก็จะเป็นเมืองที่ ยื่นออกมาเหมือนกับแหลม แล้วก็จะเป็นเหมือนอ่าวที่ประเทศไทยเรานะครับ ก็จะมีทั้งชาวคูเวตแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมชมใน สถานที่แห่งนี้ครับ รวมไปถึงลงเล่นว่ายน้ำด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูน้ำทะเลนะครับว่า จะใสขนาดไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำทะเลของประเทศคูเวตครับ มีเรือเข้ามาด้วยครับ สำหรับใครที่พักอยู่ใกล้ๆที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นละแวกใกล้เคียงหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ท่านสามารถที่จะมานั่งพักผ่อนได้ที่ Marina beach แห่งนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในพื้นที่ของเมืองซัมมยาของประเทศคูเวตนั่นเองครับ ร้อนมากๆครับทุกคน แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมา นั่ง กันเยอะมากครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดที่เป็นวันศุกร์และวันเสาร์ ผมคิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะมากพอสมควรเลยครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดชายหาด อยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ชายหาดแห่งนี้นะครับ มีความสวยงามอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเรือสำเภาโบราณของคนคูเวตนั่นเองครับ เหมือนกับเรือ อ่าเป็นเขาทำขึ้นเหมือนกับเป็นซากเรือครับทุกคน ซากเรือสำเภาที่เป็นของชาวประมงของคนคูเวตนั่นเองครับ มองเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเหมือนเรือสำเภาที่ เกยตื้นแล้วก็ถูกหาดทรายทับถมนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเริ่ม บ่ายโมงไปจนถึงค่ำนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาปิกนิกที่นี่ เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ประติมากรรมครับทำเหมือนกับจำลองว่าเรือสำเภาที่เกยตื้นแล้วจมอยู่บนทะเลทรายหรือว่าหาดทรายนั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่ปลูกในหาดทรายของประเทศคูเวตนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ต้นปาล์มต้นอินทผลัมซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นพืชที่เหมาะสมกับ หาดทรายที่นี่มากๆเลยครับ แต่ถ้าเป็นที่ประเทศไทยเราก็จะเป็น มะพร้าว ต้นสนนะครับ หลักๆเลยก็จะแตกต่างกับบ้านเราพอสมควรครับ แล้วเขาก็จะมีที่ให้อาบน้ำด้วยครับทุกคน อันนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนนะครับ เดินเล่นบนหาดทรายแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือ Marina beach นั่นเองครับ มีจุดบริการให้อาบน้ำหลายจุดเลยครับทุกคน สำหรับท่านใดที่จะมาเที่ยวที่ Marina beach แห่งนี้นะครับ รับรองว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการอาบน้ำแน่นอนครับ เพราะว่าที่นี่มีจุดบริการในส่วนของจุดอาบน้ำให้ด้วยครับ แล้วก็มีในส่วนของห้องน้ำ มีในส่วนของสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้บริการนะครับ สำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทุกคนต้อง มี คิว อาร์ Code หรือว่าแอปในการชำระเงินของสกูตเตอร์นะครับ เราถึงจะสามารถใช้บริการได้ครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกชัดเจนครับว่าตรงนี้เป็นจุดรวมพลเห็นไหมครับ ป้ายสีเขียวๆ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นลานสเก็ตนั่นเองครับทุกคน ซึ่งจะมีพวกน้องๆเด็กๆเนี่ยมาเล่นที่ลานสเก็ตแห่งนี้ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่อยู่ในตอนกลางวันนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็จะมี การเปิดไฟให้แสงสว่างอยู่ตลอดเวลาครับ รับรองว่า Marina beach แห่งนี้นะครับ ไม่มืดอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่น่ากลัวนะครับ ใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวชายหาดหรือว่าจะเป็น หาดต่างๆที่อยู่ในคูเวตนะครับ สามารถที่จะติดตามชมได้ในช่องของสิงโตพาไปได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิงโตก็จะทยอยอัปเดต แล้วก็รวมไปถึงไปถ่ายทำในสถานที่ต่างๆ และที่มองเห็นไกลๆนู่นเลยนะครับ ก็จะเป็นตึกคูเวตทาวเวอร์ครับทุกคน Marina beach นะครับ เป็นชายหาดเล็กๆนะครับ ที่อยู่ในเมืองซามิยานะครับ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมา ปิกนิกเยอะพอสมควรครับทุกคน แต่ถ้าเป็นวันศุกร์และวันเสาร์น่าจะมีนักท่องเที่ยวที่มากกว่านี้ด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน วันนี้สิงโตพาไปนะครับ พาทุกคนมาเยี่ยมชม Marina beach นะครับ ซึ่งเป็นชายหาดเล็กๆที่อยู่ในเมืองซามิยานะครับ เป็นชายหาดที่อยู่ในอ่าวเปอร์เซียของประเทศคูเวตนั่นเองครับ วันนี้เป็นวันที่มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาปิกนิก แต่ก็ไม่หนาตาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นวันที่หลายๆคนทำงานนะครับ แต่หลังจาก ห้าโมงเย็นไปนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวรวมไปถึงชาวคูเวตเนี่ยมาตั้งปิกนิกที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ หน้านี้เป็นหน้าร้อนครับ คนก็จะออกจากบ้านค่ำพอสมควรครับ และที่สำคัญที่นี่ในตอนกลางคืนไม่มืดด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีการเปิดให้แสงสว่างอยู่ตลอดเวลาครับ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ แนะนำให้มาเที่ยวที่ชายหาดเล็กๆแห่งนี้ อย่าลืมแวะมานะครับที่ Marina beach ครับ สิงโตพาไปใน อี พี นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ อี พี ถัดไปนั้น สิงโตจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับ และกดติดตามช่องสิงโตพาไปด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามใน อี พี ถัดไปครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
ฟ้าคงดำแต่ดูใส ราตรีนี้คือเพื่อนฉัน นั่งริมทางมองดูไป สุขใจในทุกทุกวัน เราปล่อยใจไปตามลม ทางใครทางมันยิ้มสุขสันต์